ผมสวัสดีครับเบิดปั๊มนี่ข่อย เงึดแต่อย่างเดียวล่ะครับข่อยเงึดห้องน้ำ ปู๊ยห้องน้ำห้องน้ำว่าแม่นเฮือนคน <laughs> พี่น้องเบิ่งเด้อห้องน้ำเพิ่นนี่นี่ ห้องน้ำชายนะนี่เบิ่งเบิ่งเนี่ยห้องน้ำชายนี่ ห้องน้ำเพิ่นเบิ่งพุ่นน่ะ วานบ้านหลังหนึ่ง อันนี้คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำ <laughs> โอ้ข่อยละเงึดห้องน้ำโอ้ข้างในเราหรูหราเด้ครับผมโอ้บ้านแม่นเฮือนไหม ว่ามันเฮือนไหมห้องน้ำไหมอุ้ย อัน อีหยังกันนี่อีหยังกันนี่เฮ็ดหยังกัน อันมีอันหนึงสิเว้าสู่ฟังเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอันหนึงมีอันหนึงสิเว้าสู่ฟัง เห็นห้องน้ำไป
ดีห้องน้ำเนี่ย
ว่ามันเฮือนแม่หลังบักไงแม่
ดี
คนละเงืดหลายแม่
โอ้ยว่า
ค่อยถูกใจค่อยถูกใจห้องน้ำเวลามาเห็นปั๊มห้องน้ำอยู่ไสว่าเดี๋ยวไปมา
ทำไมหมุน
ไปห้องถามเพิ่นอันแม่นห้องน้ำบ่ครับว่าซั่นว่าถึงว่ามีเฮือนเขาเจ้าไหม คุณแหมพี่น้องเบิ่งดู
ก็เฮือนดิ
เออเฮือนหลังไงก็เฮือนข่อยแหมห้องน้ำ
ข่อยพร้อมเนี่ย
<laughs> ห้องน้ำหลังไงก็เฮือนข่อยแหมข่อยเงืดเงืดเอาดอกไม้มาแต่ไสน่ะ
ก็ พอดี พี่ออกัส FC ลุงพลป้าแตนนะครับ
โอ้ ย
ฝาก
อันมักซื้อแต่ ดอกไม้
Happy Birthday ย้อนหลัง
โอ้
เนี่ยกินได้
ลูกพี่
เอากินให้เบิ่งดูเอา
แมน
อยู่รีสอร์ทมีโกนูนำเด้
มีเตะบอลเฮา
โอ้ย
เออกิจกรรม
เนาะ
จับกลุ่มจับกลุ่มเตะบอล
ยามมื้อแลงเนาะ
เดี๋ยวเฮาจับทีมเด้อจับทีมเฮาทีมเดียวกันเด้อ เฮาทีมเดียวกัน
โอ้เห็นฟอร์มกองหน้าแล้วคือถามท่ามเร็วแท้
โอ
ฟิตด้ว้ย
เบิ่งสับขาหลอก
แต่
ท้องเหรอ
พี่แต่อันดับแรกเราต้องไปหาฟุตบอลก่อนเด้อ
หลอกยกของ โอ้ยไปหาซื้อบ่อึด
ตัวต้องบอกว่าตัวตัดเกม
ตัว
ไม่ได้ตัดเกมใครนะ
ตัดเกมตัวเอง
ตัดเกมตัวเองเนี่ย กองหน้ารอจะยิงอยู่แล้ว
อ๋อนี่ไงครับเรามาถึงคนแรก
พี่เอาผัก
เอาผักมาให้โอ้เช็คหน่อย
อะไรเนี่ย
เอาลืมเอากางเกงขาสั้นมาแม่
อ๋อขายาวนี่ละใส่รวด
เอา ไอ้ผ้าใส่กางเกงเตะบอล เมน
ก็ต้องใส่
โอ้บ่ต้องใส่บ่
โอ้ถอดเลยสิ
ซ้อมไว้เพราะว่ากางเกงไม่ต้องใส่ รองเท้าไม่ต้องใส่
โอ้คือบ่ซื้อน้ำมากินแหน่เพิ่นมาฮอดมาฮอดฟังฮอดฝามาฮอดเฮือนฮอดซ่าน
เสื้อไม่ต้องใส่
มาฮอดทิน
อ๋อ อ๋อเชิญนั่งพักในบ้านก่อนครับ
เราก็มาถึง
<laughs> อันนั้นห้องน้ำ
เชิญนั่งพักในบ้านก่อน
ห้องน้ำ โอ้โหหลังบักเงยไม่ค่อยละเงินข่อยมาอยู่นี่ข่อยเงินแต่ห้องน้ำเบิ่นนี่แหละครับผม จะไล่สดบ่
เด็ดสุดแล้วพี่ของน้ำปั๊มนี่
เด็ดสุดเลยห้องน้ำบ่
แม่นครับ
ข่อยนึกว่าข่อยมาฮอดก่อนเพิ่นเอ้ยมาฮอดที่หลังหมู่เป็นจังไดข่อยคือมาฮอดพอบอกก่อนหมู่แท้
ไปได้ครับ ข่อยฮอดก่อนหมู่ นี่คันแรก
คนแรก
ถ้าบ่ถูกตำรวจเอิ้นน่ะตบว่ามีทางแซงอ้ายได้
ผมมาก่อนหมู่เลยแสดงว่ามีบางคันวิ่งเข้าในเมือง
ดิ
ถูกไหมพี่
โอ้ เออ
ใช่ไหมมีบางคันวิ่งเข้าในเมือง
กินข้าวไสนี่
แต่ กินนี่แล้วพี่โรงอาหารศูนย์อาหาร
อ๋อมีโรงอาหารโอ้
ระวังติดแดงนะครับเขาเปิดเพลง
กะซ้ำ
ครับผม
กินได้อยู่เนาะ
โอเคไหมโอ้
โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาไปแช่ในรถก็ได้มันมีถังอยู่
ครับผม
มันมีถังแช่อยู่ใช่ไหมเอานี้ไปแช่ด้วยเท่านั้นเพราะว่าเดินทางอีก
เออ
3-4 ชั่วโมง
ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
มื้อแรงเราไปกินผักกันนะมียำมียำนักข่าวมา
เย็นนี้เราต้องมีเดิมพัน
เอารถเราคือมันร้องวะ
เดี๋ยวเราตั้ง เขาตั้งทีมเรามีเดิมพัน
แม่นตรงนี้เดิมพันเด้อมื้อนี้
ทำไมรถเราร้องวะ
ต้องมีเดิมพันในแมลง
จัดไป
เดี๋ยวไปทำ
เออหยุดแล้ว เอาเขาล่มไม่เฮ้า
จักแล้ว ฮะเออเนี่ยเกียงลูกชิ้นปลานี้ก็อร่อยนะ
11 โมงครึ่ง กินข้าวเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเช็คน้ำมันกันอีกทีที่ปตท
อันเดี๋ยวมาเคลียร์ค่าปรับข่อยก่อน
ชุมแพ เอา
เคลียร์ค่าปรับข่อยก่อน
เดี๋ยวขากลับก็มีอีกเอารวบรอรวบไว้ทีเดียว
บ่ได้ตอนนี้คือ
<laughs> รอรวบไว้ทีเดียว
มันเบิดแล้ว
รอรวบไว้ทีเดียว หันหน้าออก
เออเนี่ยข่อยก็หันหน้าออกเลยคือมาอยู่นี่บ่ยังได้ถูกใจอย่างเดียวถูกใจอันห้องน้ำไหม
ห้อง
มาพิเศษห้องน้ำ
น้ำที่สะดวก
โอ้ยเบิ่งมันบ่แม่นมันหลังใหญ่หลังใหญ่ก็เฮือนข่อยนะ
เออ
โอ้ข่อยตกใจแล้วห้องน้ำพุ่นล่ะครับพี่น้องเอ้ยพุ่นหลังบักใหญ่ไหม
ซ้ำตึกกี่แล้ว
เออ เดี๋ยวถาลุง
เอาไหนพี่น้องเราไป
เดี๋ยวถาลุงกันนะจะเก้า
พี่น้องเราไปทางไหนกันเบิด
จักพากันลงไปทางไหนบุ โอ้
เออ
บ่ซ่ากันลงข่อยก็นึกว่าข่อยมาฮอดที่หลัง ข่อยเลยเปิดมานำก้นแหม
ไม่ใช่หลงทางสิฮึ
ย่านอยู่
เดี๋ยว เข้าไปดูอะไรเนี่ย ทีมงานหลงหรือเปล่า
เออ
ผมว่าเขาวิ่งเข้าในเมือง
นั่นดิ
แต่ ถ้าปักหมุดมันก็พาวิ่งเลี่ยงเมืองไม่ใช่เหรอพี่
แม่น เมื่อกี้ก่อนสิเข้าเมืองก็เปิด GPS ก่อนแล้วอ้าวพอไอ้อยู่เปิดจอนแล้วมันก็เลี้ยวซ้ายปั๊บรถนะ คือจะว่าสิเข้าเมืองหรือบ่เข้านะ
คือตอนนี้ช่วงเลี่ยงเมืองเนี่ยจะมีคณะหมอลำเยอะฝั่งบ้านเป็ดก็มี
อ๋อ
ฝั่งโน้นก็มีต้องเรียกว่าทุกเส้นทางที่จะออกไปต่างจังหวัด
เออเมื่อกี้ก็เห็นอยู่หันอยู่หันแต่ว่าขาเขา
มีเช็คหมด อ่า
<laughs> ขาเขาก็มี โอ้ย ผลสุดท้ายแล้วข่อยมาฮอดก่อนหมู่ ในบรรดารถบรรทุกของ <laughs> ขนาด คืนนึงไปอันนี้
หนักไหม
บอกมันบ่หนักแต่ไปซื้อตะข่ายมานี่ไปซื้อตะข่ายนี่มา
อันนี้หนักไหมไม่หนัก อืม
ไปแวะซื้อแล้วก็ไปซื้อเสือกมามัดเบิด 500 เออตะข่าย480 เสือกนี่20
เปิด 500 ครับ
บาท
อ๋อ
เออ เบิด500
ก็ฝากข่าวไปยัง บอสของ
ไม่ต้องรีอา คือตอนแรกเขาจะมัดตะเสือกมาบัดนี้มันข่อยขี่เร็วบ่ได้ เหยียบได้แค่ละ
มันพื้เนาะ
80 8 เออ
ฟื้นวิ่งเลี่ยงเมืองเด้อ
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ก็
480ครับ
480ค่าดำเนินการอีก20 บาท
เข้าเมือง
อันนี้20 บาท
ก็เป็น 500
นี่อันนี้20 บาทนี่เสือกนี่เสือกนี่ก็ซื้อมาให้ 20บาท
อ๋อเชือกนี้อีก20 บาท
เออ
ค่าดำเนินการ100สนะ
เออเป็น 600 เบิก
นะครับ2 อันนะครับรวมกันเป็น600 นะครับก็
เอ้ย เป็น 700ซะ
เป็น700ซะว่างั้นพี่อ้อม
เออแล้วก็ค่าปรับอีก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่อ้อมครับที่ดูแล
300 พันหนึ่ง ค่าปรับอีก 300 1,000
ฮะ
บอลีอาครับลีอา ค่าปรับ300เสีย
ค่าปรับอีก300รวมเป็น1,000
เออพอดี
กราบขอบคุณพี่อ้อมครับนะครับที่ดูแล
บอลีอาครับต้องเบิกกับลีอาครับ
ทีมงานนะครับ <laughs> ที่ดูแลทีมงานนะครับผมขอบคุณมากๆ
คือตอนเนี้ยเบิกของลีอาก่อนได้ไหม
อันนี้กี่เซต
อู้
ใส่มาได้เท่าไหร่
จักโอ้โหจักลอยบ่
รถใส่ของเราแบบนี้กี่คัน
3 คัน
3 คัน
4 คันกับรถพี่หนึ่ง
พี่ชิดนะครับต้นอ้อแล้วก็
รถของลีอาจะมีหลักๆจะเป็นเสื้อกันหนาว
อันนี้ของลุงมีแต่ผ้าห่มกับเสื้อผ้าได้หน่อย
ผ้าห่มเนาะ เสื้อเด็กน้อย
เออหน่อยหนึ่ง
ลายของโจ้อะครับ
นะครับนี่ก็จะ รวมๆกันมา
ครับผม
อ๋ออันนี้ ที่มาจากบ้านเบนยายอุ่นบ่
ใช่ อันเนี้ย
ก็พิชิตนะครับก็
หลายร้อยอยู่ดิเป็นร้อย200มาเลย
ใส่มาเต็มเลย
เต็มครับเต็มนี่เนี่ย
นี่ไง
เบิกอ๋อลุงมาแล้วลุงมาแล้ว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 ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้ายมันหลงทาง
มาแล้วมาแล้ว
มาพี่มาพี่มาหาข่อยพี่
<laughs> มาแล้วครับมาแล้ว ตรงดิ่งมาแล้ว
<laughs>
หันตูดออก
โอ้หันตูดออก
หันตูดออกหันตูดออก มาแล้วครับมาแล้วรถที่นาที ก็จะ
ว่าจะเพิ่น
เอาคือขาวเบิดมาเนี่ย
ห้องห้องกากๆว่าเพิ่นบ่ถ่าที่ไหนๆเจ้าของมาฮอดก่อนเพิ่น
มาแล้วครับหนึ่งคัน
เดี๋ยว
ในคลิปมีเมื่อกี้นี้
ว่า
ว่า
ป้าหน้าที่ล้อเข้าปุ๊บไปตรงวงเวียนเกือบดีพี่ชัยเกือบโดนอ่ะกลางลมกัน
คือผมแหกปากอยู่ถ่าข่อยแน่เอาไปเอามาผมมาถึงก่อนเพื่อน
ป้าจมมึงในไลฟ์สดมาดูในไลฟ์สด
เจ้าไปอยู่ใส่มา ข่อยก็บอกว่าถ่าข่อยแน่ถ่าข่อยแน่
อันทาก้อนอภัยมาหอดก้อนกัน
เขาก็ไป
ใจลายชัดๆเห็นหลักฐานมีทนโท ลุงกับป้าหาตามมาหอด
ข่อย
อันว่าลุงป้าบ่ทาบ่ทาว่าอยู่อากอากอากอยู่
เอา ถ่าข่อยแน่ถ่าข่อยแน่เด้อ
เสียไผมีความเชื่อถืออีก
เอา
ฮะ
ฮะก็ข่อยก็ว่าเอ้า
ก่อนเดินทางมันคือว่าเสกใบขับขี่น่ะ
ข่อย เอา มันเบิด
ฮะ
ถ้ามาน้ำกันบ่ได้เสียได้ครับปั๊ม
ไผบอกให้แล่นไวกว่า
เดี๋ยว